สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยว่าปรับตัว เพิ่มขึ้นต้องบอกเลยว่าโอ้โหทะลุแนวต้าน 1,660 จุดนะ60 กว่าจุดเนี่ยเรียกว่าผ่านไปได้แบบว่าสบายๆกันเลยทีเดียวนะถามว่ามีเรื่องราวมีประเด็นอะไรใหม่ๆที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ บนตัวแปรในส่วนของก็มีข่าวว่าทางด้านของจีนนะครับเรียกว่ามีแผนที่จะใช้มาตรการต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะกระตุ้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับและจะมีการประกาศมาตรการที่เอื้ออำนวยต่อตลาดทุนนะครับเรียกว่าทำให้ หลายๆตลาดหุ้นในต่างประเทศเองก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเรียกว่าดีดรับข่าวกันแบบว่าล่วงหน้ากันเลยทีเดียวในส่วนของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะซึ่งบ้านเราคงจะทราบผลตอนประมาณสักช่วง เช้าๆนะครับต้องดูที่ว่าเฟดเองจะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามคาดหมายกันไหมหรือไม่ที่ระดับ 0.25% ก็ประเด็นที่ต้องมานั่งติดตามกันในส่วนของตัวแปรนะเรียกว่าหรือตัวที่ คอยรบกวนจิตใจหรือว่าสมาธิในการลงทุนนะก็ยังคงเป็นเรื่องราวของ รัสเซียกับยูเครนซึ่งการเจรจาก็ยังคงไม่มีข้อสรุปนะก็คือเจรจากันแบบว่าไป เรื่อยๆตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับตรงจุดนี้นะเรียกว่าวันนี้ตลาดหุ้นถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะฮะดัชนีอยู่ที่ 1,667.92 จุดเพิ่มขึ้น 23.56 จุดคิดเป็น 1.43% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 78,149.64 ล้านบาทก็ยังไม่ถึงแสนล้านนะก็ผมว่าคนลงทุนอาจจะแบบว่าชะลอการลงทุนยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่สำหรับในสภาวะตลาดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมา สรุปภาพรวมรวมถึงมองทิศทางตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะเรียกว่ามีแรงซื้อกลับแบบนี้ตามต่อดีไหมเดี๋ยวเรามาฟัง มุมมองของคุณกรภัทรสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยครับบวกเกือบ 24 จุดเลยเรียกว่าทะลุแนวต้าน 1,660 กว่าจุดตรงจุดนี้ครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดค่อนข้างมีแรงหนุนเชิงบวกแบบเซอร์ไพรส์เราเหมือนกันนะครับก็ภาพแรกที่เราประเมินเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตลาดเองเนี่ย เก็งบวกนะครับต่อประเด็นการ ลุกคืบเข้าเคียฟนะครับว่าภาพของการทำสงครามมันก็น่าจะเป็นปลายทางแล้ว ถ้าทุกอย่างแล้วเสร็จก็คงเข้าสู่โหมดการเจรจานะครับว่า ยูเครนเนี่ยนะครับจะคุยกับรัสเซียยังไงนะครับแล้วก็ชาติมิตรโดยรวมนะครับ ก็จะต้องหารือกันนะครับว่ามาตรการคว่ำบาตรที่ใช้มาเนี่ยนะครับจะมีแนวทางที่ผ่อนปลนมากขึ้นแค่ไหนนะครับเพราะรัสเซียก็จะมีแต้มต่อเรื่องการเจรจาเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้ตลาดเองเนี่ย rebound ในช่วงแรกส่วนอีกภาพหนึ่งที่ทำให้ตลาดเองมีโมเมนตัมเข้ามาดีมากนะครับในช่วงกลางวันจนถึงภาคบ่ายเนี่ยต้องบอกว่าเกิดจากการที่ตัวรัฐบาลจีนนะครับหลังจากที่เห็นนะครับตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นฮ่องกงลงมาทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ6 ปีเนี่ยนะครับก็ออกมาส่งสัญญาณครับว่า จะพยายามรักษาเสถียรภาพของตัวตลาดทุนนะครับทำให้ตลาดเนี่ยเก็งว่าจีนกับฮ่องกงเองนะครับจะได้ส่งเรื่องของมาตรการอื่นๆเข้ามา support ตลาดนะครับก็เป็นที่มาว่าโมเมนตัมของตัวตลาดเองเนี่ย rebound แรงมากครับเราเห็นตลาดหุ้นจีนบวกขึ้นมานะครับเกือบ 4% นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยขึ้นมาถึง 9% นะครับที่ก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยวิ่งนะครับหรือว่าแรลลี่เลยนะครับในช่วงภาคบ่ายนะครับจนทะลุ 1,667 ขึ้นมาได้ครับ
ครับผมสถานการณ์เป็นแบบนี้นะแนวโน้มเป็นแบบนี้วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรครับคุณกรภัทรครับ
ครับคือถ้าโทนของเฟดคืนนี้ไม่ได้ดูแข็งกร้าวนะครับดู hawkish เป็นสายเหี่ยวที่จะเร่งดอกเบี้ยนโยบายมากเกินไปนะครับหรือว่าการปรับลดต้นทุนเร็วเกินไปเนี่ยก็ต้องว่าตลาดนี้น่าจะไปต่อได้นะแนวต้านแถว1678ขออภัยนะ1678จนถึง 1,680 อาจจะเป็นอะไรที่พอคาดการณ์ว่าจะ rebound ต่อได้จากวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เราคิดไว้ครับผม
ครับผมในส่วนของนักลงทุนเองเนี่ยเขาต้องมีการปรับกลยุทธ์ใช้วิธีการใดฮะในการที่จะพิชิตหมากเกมหุ้นในวันพรุ่งนี้ครับคุณกรภัทรครับ
ครับผมคิดว่าตลาดพรุ่งนี้อาจจะมีแรงส่งเชิงบวกต่อได้นะครับยกเว้นเคสเดียวคือเฟดหักลำเลยนะครับแข็งก้าวที่คิด คิดว่าตลาดเอง rebound พวกนี้ถ้าขึ้นแรงๆในกรอบที่เราประเมินไว้ก็อาจจะเริ่ม take นะครับลดน้ำหนักเป็นรายตัวออกมานะครับแล้วก็มาดูหุ้นที่อยู่ในโซนล่างที่ยังขยับขึ้นไม่เยอะนะครับเป็นภาพหลักนะครับหรือว่าวางรอจังหวะในการวาง position ระยะกลางระยะยาวเพิ่มมากขึ้นครับผม
ครับผมได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินเรียกว่ามา ให้เทคนิคในสำหรับในการเทรดหุ้นในวันพรุ่งนี้กันไปแล้วนำมาถึงช่วงของ4หุ้นสวิงกันบ้างเรียกว่าทีมข่าวของHOONINSIDEมีการเกาะติดหน้ากระดานเรียกว่ามีหุ้นในหลายตัวต้องบอกเลยว่าแมทสวิงวิงโก้กันจริงๆนะครับเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ KCE นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่63 บาทนะครับเพิ่มขึ้น5บาท50สตางค์คิดเป็น 9.57% ส่วนสวิงตัวที่2นะครับคือตัวของ BKD นะครับเพิ่งมาบอกว่าโอ้โหมาไม้แรกวันนี้เรียกว่าปิดซินนิ่งกันทีเดียวปิดที่3บาทเพิ่มขึ้น68ตังค์ครับคิดเป็น 29.31% ส่วนสวิงตัวที่3นั่นคือตัวของ IT นะครับราคาหุ้นปิดที่15บาท90สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท70สตางค์คิดเป็น 11.97% ส่วนสวิงตัวที่4นะครับนั่นคือตัวของ SVOA นะครับราคาหุ้นปิดที่3บาท16สตางค์เพิ่มขึ้น36สตางค์คิดเป็น 12.86% นะครับนี่คือ4หุ้นสวิงโดยทีมข่าวของHOONINSIDEมีการเกาะติดหน้ากระดานมานำเสนอถ้าเกิดนักลงทุน อยากลงทุนนะหรือว่าอยากเข้าไปเล่นในส่วนของ4หุ้นสวิงก็ต้องนั่งศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของเทคนิคนะครับดูแนวรับแนวต้านและจุดคัดลอสนะเพื่อจะใช้ ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจในการซื้อขายหุ้น4หุ้นสวิงนะครับผม จาก4หุ้นสวิงมาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank วันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับเรียกว่าตัวแรกนั่นคือตัวของ CPO นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า แนวโน้มยังดูดีนะครับให้แนวรับที่66บาท50สตางค์สำหรับแนวรับถัดไปที่65บาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่69บาทแนวต้านถัดไปที่70บาทวันนี้ราคาหุ้นของ CPO ปิดที่67บาท50สตางค์เพิ่มขึ้น1บาทคิดเป็น 1.50% ส่วนสุดแซ่บตัวที่2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ Origin หรือว่า ORI รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่ามีโอกาสฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่11บาทแนวรับไปที่10บาท60สำหรับแนวต้านของ Origin อยู่ที่11บาท80แนวต้านไปที่12บาท50สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ Origin ปิดที่11บาท40สตางค์เพิ่มขึ้น20สตางค์คิดเป็น 1.79% นะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดนักชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม